สวัสดีครับผมพบกับผมโต้ง Rocket Sound ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวเป็นค่ายรถตู้ Hyundai H วัน ในรุ่นของ Elite เอ็น เอส นะครับซึ่งตัวนี้จะมีระบบที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเป็นรถที่มาเรียบๆเลยท่านลูกค้าเนี่ยก็จะให้ทางเราได้นำเสนอเป็นทั้งความบันเทิงครบรูปแบบตั้งแต่จอหน้าที่เป็นจอ Android และจอหลังพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Bi-Amp เต็มระบบเชิญชมกันได้เลยครับ ในส่วนของเครื่องเสียงของคันนี้ก็จะเป็นระบบ Bi-Amp เต็มรูปแบบนะครับจากตัวเครื่อง front ที่เป็น Android เนี่ยเราจะลงมาที่ Power Amp ทางยุโรปเป็นของเยอรมันคือแบรนด์ของ Rainbow Germanium โฟร์ แล้วก็มาควบคุมลำโพงของ Prism รุ่น เอ็ม เอส เก้าร้อย เค รุ่นนี้จะเป็นสเปคฟังได้แบบไฟล์ละเอียดถึง Hi-Res เลย แล้วก็มี sub เป็น sub box ของ Prism รุ่น เอส อี ดับเบิลยู หกสองศูนย์ และในส่วนของความบันเทิงเนี่ยนอกจากจอหน้าแล้วเราก็ยังจะเสริมจอเพดาน สิบห้า นิ้ว ก็จะเป็นจอ Android ด้านหน้าก็จะส่งระบบภาพมาด้านหลังได้หรือว่าด้านหลังจะเล่นอิสระจากจอตัวเองในด้านหลังเลยก็ได้นะครับและในส่วนของความปลอดภัยในการขับขี่เราก็จะติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังเป็นของ Digital Research รุ่น UHD เก้าสองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อันนี้จะเป็นแบบมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อครอบคลุมเหตุการณ์ในระหว่างขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับผมและในส่วนของความปลอดภัยอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่จะติดตั้งในรอบคันเลยนะครับของรถคันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยครับในระบบของความบันเทิงและความปลอดภัยในการขับขี่เหมาะสำหรับครอบครัวในระหว่างเดินทางครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดต้องการติดตั้งในระบบรถตู้แบบรถคันนี้เนี่ยสามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound ได้นะครับเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผมอยู่เราอยู่ตรงที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ครับสวัสดีครับ